สวัสดีครับผมบ้าจาก BZ Gamer นะฮะมาต่อกันเลยนะฮะ part 12นะกำลังมันเลยนะฮะ ไปเลยไปเลย ผมคิดรู้สึกว่าอาจจะต่อจากตอนที่แล้วเลยนะฮะเนื้อเรื่อง เราได้ไป set up อะไร บางอย่างอะ set up จุด ยิงหัวใครสักคนเนี่ยฮะดูแล้วน่าจะเป็นแบบระยะไกลอะ
Which vehicle will he be in?
They constantly rotate for security.
เวกัน
We won't know until he steps out.
เราไม่รู้ จนกว่ามันจะมา
You seem to know a lot about Makarov.
Alpha 1, radio check, over.
ประวัติดูเช็ค
Bravo 1, copy. We're dug in with line of sight.
ประวัติ copy
Right, Kamarov's our eyes and ears inside the hotel.
ถ่าย เอกสารหรือเปล่า copy
Once he gives us the nod, we'll kick this off. What do you see?
เป็นอะไรบ้างอะ
Bugger all, mate. Looks like Makarov's late for his own funeral.
Sit tight until we get a clean shot. Then you can put as many rounds on him as you like.
It'll only take one.
Heads up.
Only take one.
Makarov's convoy is arriving now.
I see it. Four armored vehicles. No visual on Makarov yet. They're stopping in front of the hotel.
มาคารอฟอยู่ใน รถคันใดคันหนึ่งนี่เหรอ
Aye, here's a bastard. Third vehicle.
มีทั้ง 3-4 คัน
Shite. I think he's looking right at us.
Easy. Just sit tight.
Easy
They're pulling into the garage now.
ไปที่ลานจอดอะที่ลง
All right, Kamarov, you're up.
จอด โอเคกำลังรอบยวบ
Kamarov, do you read me?
กำลัง
Probably forgot to switch it on.
Doesn't matter. Makarov's here. We move forward with the plan. I'm in position. Ready.
In position.
Yuri, find Price in your scope. He's on the top of the hotel.
Top the hotel อ่ะโอ้นี่อ่ะ
We got you.
วิ่งวิ่ง Price ขึ้นไปทำอะไรวะเนี่ย ลอยตัวลงมาแบบเช็ดกระจกเนี่ย
We got some activity on the balcony.
<laughs> อาชีพใหม่วะเนี่ย มีคนอยู่ที่ระเบียงไง
Take them out together, Yuri. On you.
หน้าที่ของกูใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว
Breaching. Got him.
โอ้โห ไพ่ไม่บุกเดียวครับผม ยิงยิง เฮ้ย ไม่ดูผิดช่องนะเมื่อกี้นี้ขออภัยนะครับผม
Price, who is that?
Kamarov. I'm sorry, Price.
เฮ้ยคำ ลบ
Captain Price.
สวัสดี Price
Ад ждет тебя.
Captain Price
Get out of there!
ล็อกรอแกอยู่โหเหี้ยเฮ้ยมันรู้นี่หว่า
Yuri, my friend, you never should have come
ดูเลย
What the hell's he
here.
my friend
talking about? Get out now!
โอ้ย ล่วงลงมาโอ้โห โอ้มันรู้แผนของเรานะฮะ คอลอฟ ดักไว้เลยนี่หว่า ตายห่าไหมเนี่ย สบู่ ไอ้เชี่ยไปไม่ตายเหรอวะ ออกมาทันได้ไงเนี่ยมองฉัน แกไม่เป็นไรนะ ไอ้เหี้ยตกมาขนาดนั้นไอ้เหี้ย มีสู้สู้แล้วกู จะมาให้ปืนกูสักกระบอกเลยเหรอวะ ยิงได้เนี่ย โอ้ยติด โอ้ยเหี้ย Don't stop don't stop ผมมา stop จังหวะนี้ โอ้ยเหี้ยล่วง พี่กิบ้า หมูเขาหมูเขาเอาคนละพริกนะ โอ้ย ไปไป สิบดาว โอ้
It's not safe here. We have to move.
ไม่ปลอดภัยตรงเนี้ย เนี่ยเราก็ต้อง ย้าย <laughs> หมูไม่ใช่
Chopper circling back around. We have to move.
โอ้ย
Come on, Seb, you can make it.
คอปเตอร์มันมาอยู่ตลอดเลยนะ
Yuri, take point and cover us.
ต้องบุกอย่างนี้นะฮะ กระโจนเขาใส่เลยนะครับผม ไม่กลัวนะครับผม เฮ้ย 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 โอ้โหสุดยอด ไปไป จัดการเองจัดการเอง On the roof เดี๋ยววะ เฮ้ย เข้าไปเข้าไป มีการให้ เข้าไปเร็วไอ้เหี้ยเข้าไปเร็ว ไอ้สัตว์ โดนยิงอัดอยู่เนี่ย เดาว่าน่าจะต้องออกมาทางนี้แน่ บุกเลย
Keep moving! There's more on the street.
On the street.
Yuri, take care of them.
Take care of him. มึงให้กู take care ไงเนี่ย ยังไงเรา ยอดพระยอด ทำไม่ดี เฮ้ยนี่ที่เราเข้ามาตอนคืนกับไอ้โซฟเมื่อคืนนี้ด้วย เฮ้ยอะไรเฮ้ย อะไรอะไรอะไร เป็นยังไง
Just keep going.
โถ่เอ้ย
Stop, keep moving.
กูหยุดที่ไหนนะมึงอย่าหยุดดิ
No, I'm getting you out of this.
ไปทางไหนเนี่ย อ๋อไปทางนู้นเหรอ
Building to the northwest.
เฮ้ย เฮ้ย นี่ยิงหัวไปหนึ่งตัว เฮ้ย คนละทางกูล่ะ บอกให้โปรเทคนะครับแต่เราวิ่งมาข้างหน้าแล้วนะครับผม เฮ้ย โหตายหมดแล้วบอกเลยตายหมดแล้ว โปรเทคอยู่มึงเห็นกูทำอะไรล่ะ เฮ้ยอย่าบังกูดิ มีใครไหม โอ้ยเหี้ยเอารถถังมาเลย เอาขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะ เฮ้ยพวกเรามาแล้ว Clear the table. เคลียร์โต๊ะไปเคลียร์โต๊ะ โอ้ยมันมีเรามี M203 ด้วยเหรอที่ไม่ได้ใช้เลยเฮ้ย Price อยู่เลย ไม่ใช่ตอนนี้ซบ ตามหมอมา ไม่เอานะซบซบอยู่กับฉันซบ ฉันอาบน้ำยังไงอะ You need to know. มาคารับ รู้จักยูริ เฮ้ย รู้จักกูได้ไงวะ No ไม่ซบ Oh you have to go now. อย่ามายุ่งกับฉันนะ โอ้ยเฮียซบตายวะ
I'm sorry.
เสียใจนะซบ ปืนให้ทำไมเนี่ย โอ้โห ซบตายนะฮะ โอ้โหเพื่อน ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา ต้องหนีแล้วฮะจังหวะนี้ไปก่อนฮะ
Damn it, Yuri, move your arm!
หมดเอ้า ตายกูทำไม โอ้ยไพ่
Soap trusted you.
ซัดไม่ยั้งเลย
I thought I could too.
ศพเชื่อใจแก
So why in bloody hell does Makarov know you?
แต่แกทำอะไร บอกมาทำไมมาคารอบรู้จักแก
And patriotic when I first met Vladimir Makarov.
Yuri, wake up.
แล้วเราไปรู้จัก มาคา รอบได้ไหม
Zakhaev wouldn't want you to miss this. This deal will generate millions for our cause. Money can buy many things, even power. The road to our future begins here, my friend.
เงินมันซื้อได้ทุก อย่าง แม้ทั้งอำนาจ โอ้แล้วเราเป็นระดับแบบคนสนิทเลยวะ ที่ยูเครน ตอนนี้ไม่น่าจะ หรือว่าตอนนี้ก็เป็นอย่างงี้วะ <laughs> เอาเหี้ย โอ้โหแขนขาดมาเลยกู
Zakhaev never forgot what we did for him that day.
อะไร วะ
Our reward was power. But power corrupts.
นี่แสดงว่าก็สนิทกันแบบพอสมควรเลยเนี่ย สาเซฟเฮาวิน
Today,
เอส
we show the world our true strength. Perhaps it will give you some as well. Is everything ready?
ทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม เอาเลย
Thousands of souls extinguished
ทำอะไร สั่งพิซซ่า
by the push of a button.
โอ้โห อะไรนิวเคลียร์โอ้โห โล่งเป็นนกเลยเครื่องบินกู
Understand, this is only the beginning.
เข้าใจในอยู่เลย
This wasn't war.
นี่จุดเริ่มต้น นี่
It was madness.
เฮ้ย
I know what you have done, Yuri. I
ฉันรู้แกทำอะไรอยู่เลย
told you. My friend, my ally, my betrayer. What happens here today
เพื่อนของฉันอะไรของฉันสักอย่าง
will change the world forever.
คอนโทรลเลอร์ของฉัน
Nothing can stop this.
อะไรที่มันจะขึ้นวันนี้
Not even you.
ไม่สามารถใครหยุดมันได้แม้กระทั่งแกโอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย เท้ายี่ห้ออะไรเอ็กโคหรือเปล่า เดินข้ามกูทำไม โอ้โห มันยิงแล้วก็ปล่อยแบบปล่อยให้ตายไป อย่างกับหมูกับหมานะ โอ้คนกรี๊ดกันใหญ่นะ มอสโกรัสเซีย โอ้โห ยูรินี่เป็นหน่วยสเปซนาร์นะเหมือนที่เคยบอก เห็นมีคนเคยพูดว่าเป็นคนเดียวที่ เกลียดมาคารอฟมากกว่าไพรส์นะฮะ แต่เพราะเรื่องนี้นะครับ พอดีผมลืม story ของตอน1ตอน2ไปแล้วเนี่ย Call of Duty Modern Warfare 1-2 อ่ะ
I was a soldier of Russia, not a taker of innocent lives.
พอดีชอบเกมนี้เป็นพิเศษนะฮะเลยกลับมาเล่นอีกทีหนึ่ง
But in his eyes, this marked me as the enemy.
Come on come on โอ้ย
Okay, Yuri.
โอเคอยู่ เลย
You bought yourself some time.
แกซื้อเวลาให้ตัวเองได้สักพักหนึ่งอะ
For now.
แต่ตอนนี้ อ๋อ โซบตายเฉยเลยนะครับผม เศร้าอยู่นะเศร้าอยู่นะฮะ เพื่อนเจ็บเพื่อนตายด้วยกันทั้งนั้น
There's a clock tower in Hereford where the names of the dead are inscribed. We try to honor their deeds, even as their faces fade from our memory. Those memories are all that's left when the bastards have taken everything else.
What happened?
อยู่ในความทรงจำตลอดนะ ฮะ
He killed Soap. He's gone, Mac.
What do you need from me, son?
มันฆ่าศพ
A location. Our Russian says Makarov used to cache weapons at an old castle near Prague. He's got nothing more solid than that.
พวกรัสเซีย ของเรา อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ทันด้วย
Can you trust him?
What choice do I have? He's got his own reasons for wanting Makarov dead.
มันมีทาง เลือกอะไรบ้าง
Place ring any bells?
Aye. We ran drones over a suspect castle back in Zakhaev's day, but we never got wind of our targets visiting the area.
ชื่ออะไรเนี่ย วัตเซป เลสอะ
What am I up against?
Best place อะไรวะ
The place is a fortress. Only one way in or out. Unless you've learned to fly.
<laughs> อันเป็นที่เข้าไปได้
Security office on the far side of the compound,
ยกเว้นว่า
and a command center north of that.
แกจะบินได้
Both were heavily guarded. If Makarov's there,
รู้สึก ฉากนี้ต้องมีการใช้
he'll be in that control room.
iPad อีกแล้วนะครับ
What's this you're sending me?
Equipment list.
That's a lot of hardware, John.
Equipment list
What you plan on doing?
What you taught me to do. Kill 'em all.
<laughs> อย่าคิดว่าฉันจะทำยังไง ฆ่าไม่ให้หมดนะคิดได้บอก โอเคเดี๋ยวไปต่อตอนหน้าผมกำลังมันเลยนะครับผม เก็บไปกันก่อนนะครับ Let's go.